ยี่สิบ ตุลาหกแปด นะครับ ที่นี่แก่งคุดคู้อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ สภาพน้ำก็ ยังถือว่าเยอะ นะครับ อันนี้ตรงตรงบริเวณ แก่งเลยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะมีนะครับเป็นทางเดินทางจักรยานเนี่ยตามที่ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็ ระยะทางไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับ ก็พอได้เหงื่อนะครับ ถ้าเดินนะ นะครับ จากมุมนู้นนะครับ มาถึงตรงแก่งนี้นะครับ พัฒนาขึ้นนะครับ กว่าแต่ก่อนนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นประเทศ ลาวนะครับ อันนี้คนไทยหรือคนที่ไหนครับนี่เสื้อแดงเนี่ย
ไทย
คนไทย คนจังหวัดอะไรครับ
จากกนคร
จังหวัดนคร
กุนจูน
แก่งคุดคู้อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยครับ